เขากระบาเข้าท่านหอปีใหม่เขาเด้อ เออ บ่เกี่ยวแล้วมาเข้าหาขึ้นมา
โอ้สาธิตคือเด่นปีใหม่ไว้แถวมือดี
เด่นก่อนหวานก่อนเมืองพี่น้อง
<laughs> กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อมือนี้ อยู่เฮาสิพากันถ่ายคอนเทนต์ลงเพจเนาะเพราะว่า ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้องก็เลยว่าพากันเฮ็ดคอนเทนต์ลงอ่า เพจเนาะเพื่อว่าสิปังปุริเยเด้คอนเทนต์ก่อนฮอดปีใหม่แบบท่าเต้นบ่อิหยังบ่อิหยังฮิตๆในสงกรานต์ ก็ได้ว่า
อีกอย่างแบบเฮาหลายปีคือแม่เพิ่นเราเลี้ยงเบียร์พวกเฮาเลี้ยงสงกรานต์เด้เล่นเด้อ
เออ
ก็เลยเล่นเด้อ
ใช่ด่ะผมน้อยๆบ่ทันมาเอาป่ะนี่ ทางน้อยก็อีปาว่ามื้อนี้เฮาสิพากันเฮ็ดมีมลงเพจพี่น้องก็คือมีมแบบว่า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มันมีหยังแบบว่าที่ตลกหรือว่าแบบว่า เฮ็ดคลิปตลกตลกเพราะเลยหัวนะพี่น้องก็ได้ว่าชวนกันมาเฮ็ดกับทีมงานสิถ่ายลงเพจเนาะ ก็ท้าเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้บรรยากาศแบบว่าสงกรานต์มีปะแป้งบ่อันนั้นบ่ข่อยบ่เล่นขอยบ่เล่นจังซี่นะ
แต่ว่าค่ะบ่
เออหั่นแหละเออเอาแบบมันลวดตดเตียดหั่นแหละเออบ่ต้องท่าเออแบบนี้สั้นเนี่ยมึงบ่ต้องรูปให้มันเพียงติด่ะ เอาแบบท่าให้มันตลกที่สุดหั่นนะ เออ
กูถ่ายมากูถ่ายเองกูถ่ายบอกมัน
เออ
เดี๋ยวกูถ่ายเอง
มันเป็นยังหรอกูถ่ายเองมึงเนี่ยไอ้ยา
รูปไปโหลดนะโอ้ยไผสิแน่เบิ่งมึงมันดัง
ดัง
ได้
แน่นอน
แล้วก็จังล่างไหม
ดังแน่นอนถ้ามึงเห็นหน้าแบบถ่ายเอ้ยท่าหน้าแบบ
เออ
ห่าย่านแต่ขี้ได้ไอ้กูย่านซิ่วขึ้น
มึงหั่นแหละมึงหั่นแหละตีบ
สอง
นี่จะสี่โดดเอออะไร
ท่ามันคือกันแดดแน่อย่าท่ามันคือท่ากระแป้งไหม นี่มันคือท่ากระแป้งสิงคโปร์
อ่ะโอบโอบโอบถึงทัว
โอ้ยก็ได้อย่าชู้ซ้ำนี่ข้าวกับแม่ เอ้าเด็ก
เอาแบบให้มันเพียงจะสินะให้มันคือแบบบ่ได้ท่าข้อจังสินะ
ไอ้พ่อเลยซิ่วขึ้น
โอ้ยอาเอ้ยมันคือแล้ว
นายเดี๋ยวเล่นนี่ไปไว้ซิ่ว
แบบนี้มันคือท่ากระแป้งเนาะมึงบ้าบ่
อีตีมันคือแล้ว
เออ
นั่งอีอา
บ่
จะเอาสำไหน
เอาแขนน้ำบ่
บ่พ่อเดี๋ยวแค่
เอาแขนน้ำจังสินะป้าไว้แต่ข้อจังสินะ
ด่างก็ออก
เนาะ คือใด ถ้าแต่หนามันคือกับแป้งสิงคโปร์เอาไปบ่บ่คือ
เอาสาขาแค่นั้น
เอาแขนน้ำ
โอ้กันแดดกันยังกันแดดกูกับเพื่อนราคาแพง
เออ ใส่โดดสู้ เออ มันคือโบดกูจักเถื่อวะ
ไปไว้เด้อซิวคุณสิดา จะกันแดดยังได้แต่ถ้าซิวถึงตัวเก่ากับเดี๋ยวโอ้ย
อย่าหัวอย่าหัวอย่าหัว คนสิมาหลาย คนหนึ่งยามแรกยังคนมาหลายให้กูบอกให้เฮ็ดตอนเพลบ่เฮ็ด
ตอนนี้ซื้อเห็ดก็เห็ดบาปเธอนะซู
คือบอกให้เฮ็ดตอนเพลบ่เฮ็ด
ไปไปตีขึ้นรถเอารถมาน้อยๆไปเทะ
เห็นบ่ได้ รูปกันแดดดีๆนะตีบ อ่า
พ่อสั่น
เต้นก้อนบาทหนึ่งเต้นก้อนบาทหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะเธอกูเด็ดค่ะค่ะ
ใส่กันน็อก
ใส่กันนองน้ำใส่รถอาโอ้ยเนี่ยตอนไหนมันสิตลกก็เฮ็ดเอามันยังคืออีอามึงจังตลกเออ เออ
ลังกันดีกว่า โอ้ยเรากูรักสติคะแนน ไอ้ชื่อ
ได้แล้วได้แล้ว
แสบหนาเลยไอ้ชื่อ
คือคือบ่ฮดกูจักเทื่อวะ
แต่ว่าคือบอกว่าจะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วโฮสตัวเอง อีกัน อ่าคิดตัง
ตอนนี้เฮาพากัน ถ่ายคอนเทนต์เรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบื้องหลังซ้ำคือบ่มีไผถ่าย
โอ้กระปุ่นมันเหลืออย่างเห็น
เออขอบคุณคือจังมันยังเหลือ
บอก เออยังแค่อีเบี่ยงดัง
<laughs> พากันมาถ่ายเนาะ วันนี้มามาเข้าวงนำกันมาคำสิง
สวัสดี
ตอนน้อยเนาะ พากันมาถ่ายชาวบ้านแนมเบิดบาท <laughs> มาถ่ายคอนเทนต์นั่นก่อนสงกรานต์เนาะ
ไอ้ไม่มันคือใครรู้
ให้มีเงินซื้อไข่ลูกเด้อ
ลูกซีนลูกซีนไปกินกับข้าวอะไรจ่ายอยู่
ลูกซีนลูกซีน มาเมาห่านเช้าปีใหม่มื้อนี้
พี่ตีก็ได้
ว่าอัน มี เอฟ ซี เลี้ยงอันนั้นเนาะ
เอฟซีเลียงเบียร์
ก็เลยมา เออมานั่งกินอันนั้น
อันนี้เบียร์ เอฟซีเบียร์
เอฟ ซี เลี้ยงเบียร์ปีใหม่ก็ได้ว่า มาเฮ็ดคอนเทนต์เลยแล้วก็ อันเมา เมาของสลานสาวปีใหม่ ในสองบาทเนาะ เอากินสู้กินตาอึดตาอยากมาแต่ไสเนาะ <laughs>
เมื่อแล้วนะ
คือสิหิวแห้ง
เทียบซะ
กินสู้กินเอาบักอ้ามไปใส่
เมื่อไร
อ่ะมันเมื่อแหละ คือเมื่อไหวเถอะ มันเขินมาจาก
ก็ว่ายังเด็กกินมืออะไร
บอกว่ามันแข็ง
โอ้
บักอามเคยกูจักสิว่าเด้อ
ไม่มีน้ำแข็งไม่ถึงแข็ง
กำลังใส่สุดมันยังบอกอัน
บอกพอปันใส่ตัวนึง
แบบนั้นมันเขิน
ร้อย
ยังมันเป็นยังกว่า
เป็นบ้าโอ้ว่าขามไปผ่าน
มันไปใส่
ไปใช้กระดาษแบตเตอรี่น้ำแข็งสูเอ้ย
ขามไปผ่านค่าครัวอันก็
มันไปใส่น้ำแข็งบ่
อืม
ตาเป็นสนนะ
เบิ้งปรุงก่อนมันมันปล่อยไว้ละ
อืม ให้ไปซื้อน้ำแข็ง
อาม
ไอ้ที่ไหนมาดู
ทำคว้าบ่
อืม อืม
กินตอนไหนคือแสบกว่าตอนนั้นชู
ข้าวบางงาน
เขาอยากกินข้าวบ่จ้าเขาเป็น
ขึ้นข้าวบางงานมาเป็นไง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
งูมันเออเนาะ
ซื้อหยังซื้อหยังลูกค้า
เนาะหน้านั่นมัน
ลูกค้า ตอนเขาเห็ดจนบ่มีใครมาซื้อเนาะ
ยังเหลือปิ่นสุดท้ายถ่ายชุดหาท่าน พอชิเมื่อก่อนได้เหนียวชุกมาเลย
โอ้ย
ใช่ว่าถุง แล้วเราได้คอนเทนต์นะ
บ่
นะสาวข่อยเรากินกำไผ่เสียดกินนะบ่าวลูกเล่น
ก็ให้เรามาหนึ่งก้อนจังไปนอนขอกำต่อ
ก็บอกไรเนาะ สารกระเสือกก็มืออะไร
เอื้อยเอื้อยมาเด้อเอื้อยเอื้อยกินนะนี่
เออนะบ่เอิญนะกินเบียร์
อืมนะกินเอื้อยตัวเองขามมากก็ยังบอกอันนี้
เด้อเมื่อก่อน
เออไปเมื่อสะอาเมื่อตอนนี้โดด
เฮ้ยเฮ้ยบังไฟหมกเขาเลย
<laughs>
ให้ไหมมองหนึ่งมึงกับจักจริง
หลังผ่าน
ครั้งแรกได้เห็นยาหนึ่งเขา
เนาะ
อืม
สั่นเลยอ่ะ
อืม มันคนอายแต่ตอนมึงแสดงกว่า มึงเก่าเด้อ ตำบักหุ่ง
ตำ
<laughs>
นั่นน่ะ
เรื่องมาส่งหรอกป่าเออ
อืม
อ่าทำไมต้องเมื่อ
ไปเนอะ
มันก็ย่างมาทางเงินบักซุกพี่
เออนะ
อืม
อืม
นี่ออกไปหาเงินบักซุกหันนะ
เออนะมันก็ย่างเดียวกูว่า
ใส่สภาพนี่มันสิอายเฮ็ดหยัง
งูตัวละป้าเงินอ่ะ
<laughs>
ปานตาย
หัวคนนั้นตายไม่อยากว่าพวกคนของเขาอยู่
บักซิง <laughs> ตอนเต้นนะบ่ละอายเอาว่าซั่นบุบบับบุบบับอยู่
กินตอนนี้แซ่บเนาะ
อะไรครับมีแข็ง
อืมแสบเว้ย
ตอนเพื่อนนี่ก็ยังว่า
อืมแต่มา
มันหลายเด้
นี่ว่ากินสดแบบ มันยังตึงเลย
ตัดภาพมาที่ตอนแรกเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ก็ได้ พี่โตเนี่ยโอ้ปานว่า
หลังจากพากันถ่ายคอนเทนต์แล้ว หมอนี่ไปลักไก่แม่มากินเนาะ
ก็ไม่ได้กัน
<laughs> ลักไก่แม่มาดิไก่เนาะไอ้โอ้พี่น้องเอ้ยนึกว่าสิมาต้ม ไก่ให้กิน
หลักที่ขั้นตอนเลยนะ
ตอนแรก ฮะ
อย่าเดือดมันใหญ่ก่อนไปหน่อยก่อนนะไปหน่อย
เออ กล้วยไว้ไหม น้ำฟดแห้งเลยนี่
บ่เนี่ยอะไร โอ้โหนี่มันมีมันมีไก่หน่อยไก่ใหญ่ไม่เห็นเมื่อหนูที่เหลือ
ลักไก่แจะมา ลักไก่แจะแม่มาเซ้ยจักเลย เดี๋ยวจะมาต้ม อามไปใส่บ่ได้มาบ่
อยู่เฮือนบุญ
อยู่เพื่อนกำนี่
เฮือนบุญ
อยู่โอ้เพื่อนไม่การ
เออ
เพื่อนไม่การไม่ป้าน
หูสี่หูแปดต้องพอเลยเนาะ
เรียบร้อย <laughs> เอาออกเลยตี้อันนั้นมันหาแดงๆฮะ
นี่นี่
เออ
อืมหมามัน
ปอดมันแม่นบ่
ปอดมัน กินบ่ได้ตัวนั้น มันสกปรก มันตองอันน่ะเด้ ตองสิ่งสกปรกเต็มอยู่
ปอดหมูก็น่าจะตองเบิดเนาะ ปอดหมูตอง
ปอดเป็ดปอดไก่เขาว่าสัตว์ปีกมันเป็นมันอันสกปรกปอดฮะ สัตว์ปีกทุกชนิด มาใส่
ไป
เอามาใส่มาจากของไก่
อ่านกเป็ดเท่าเนาะ
อืม
นึกเป็ด
มาแต่ไทยจังเลยจังหวัดเป็นหลักเป็ดแม่มา ปีหน้ากูอยากมาแต่มาอายุแม่สิบอกว่าบ่ต้องมาเด้อลูก
แม่สบายดีเนาะ
<laughs> เออแม่สบายดี มาหาก็มาแต่ไทยพี่น้องเมื่อวาน กำลังหอด เป็ดไก่แม่ก็ตายซะตัวหนึ่ง
แค่เลย แม่งเอาแค่หาเงินเก่งเก่งห้าบาทมาเบิดเลย
<laughs> เนาะเออได้เบิดดี
เรื่องมาว่า
ไปสิงบ่ เอิ้นมาไหม
จวน
นึกว่าสิง ไอ้จวนเราก็บ่กล้ามาได้เนาะ แต่เด็กน้อย
ยังว่าแต่กูดอนะเพิ่นมักทายผมทาย
ต้มกันเลยพี่น้องบัดนี้
มามาติมาติ
สุกแล้วพี่น้องต้มไก่เฮา ไปไปกินอยู่พู อยู่กระท่อมปลายหน้าเฮาพุ่นดะ ไก่ตัวน้อยๆเราคือสิยุ่มพากันกินจนเบิดบาทเดียว <laughs> โอ้คนเป็นซะเอา เฮ้ยหมอนี่มาแต่ไสอยู่บักจิวฮะ ไล่เมื่อมา
ไก่ ทอจัง
ไก่ทอดอย่างอ้าวลืมเอาบ่วงสู่
ผู้ชาย
ไปเอานะ
เออปกป้องปีก่อนกูบ่นคือจะหมอมึงไงมา
ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่
เอากิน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 
ลูฟี่เอ้ยลูฟี่ลูฟี่
ใช่ใกล้
ได้มันนี่นะมาหัน
ลูฟี่ลูฟี่ นะพี่
พาปากกันนั่นไปเอา เอ้ไปเอาเนี่ยก็ตักหันเบิดโดดจู สดกินน้ำกัน
จังมาจังมา
ใกล้กับจิ๊บหน่อยเนาะ
ไม่ไก่
กินกับตังแล้ว
นก
นก นกกระจิบ
สมเจ้า
ตบนกเจ้า
ได้ถ้วยเดียว
ถ้าพี่ว่ากินสองคนเท่าแล้วเนาะ
ได้ได้เหล่ามาแต่ไซสู
มันตัวหน่อยเนาะ
บ่ โอ้เหล่าตัวปลาปูกันมาแต่โดนนะ กินหันเบิดนะ
ถ้าพี่ไปสิกินสองคนแล้วตัวหน่อยนั่นนี่
แน่นอน
เออหูเขาสิบอกให้แนวนี้แล้ว
สวยสวยสวย
<laughs> กูเอามาให้กินแต่ก็ยังตีอีกเนาะ ว่าแล้วหมอแขนสิว่าแล้ว
ตักซื่อๆที่สิยำนั่นที่แหละ เตี้ยมือเสือ
หมอนี่
มัน
ไว้เรื่องเนาะ
กินกับตังแล้ว
มันบ่ได้ก่อนหมู่ก่อนผู้
กินติ้วกินจะแซดหลายสมผู้สมพี่ฮะ
สาวขึ้นนี่บ่
เอามากุยเซ็ต
<laughs> เอาไอ้บางอันนั่นแซดถ่า <laughs> แซดสีชมพู แซดถ่ามันในอัน <laughs> ให้มันกินเข่าวก่อน
โอ้อะไรเนาะ
<laughs> เอาเอากินกิน
ทำมาที่ซุป
เออกินก่อน ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
กินก่อนมันคือยางก่อนเด้อ
สูจงไว้กูกินนะได้สู
เนาะไป
จงไว้กูกินนะได้ จักตอน
แล้วจะทายหายกินนะ
เออเอาซะ
ใจดีเนาะตอนโตยัง
เฮ้ยยับไปเฮ้ยยับไปเฮ้ย
กูเอกโอ้ย
จัดเลยจัดเลย
โอ้สูเอ้ย
ถ้วยเดียวสู้
มาก็พอมา
ไปอยู่หน่อยนึง กูสินั่งดอกกู
ออกกันลักกี้ออกกัน
คนละตอน
ที่ออกกัน
คนละตอนนะสู เอาเอา เด้อพี่น้อง
ตีนไก่สำคองไอ้หน่อย
ไก่น้อยหมอแค้นเอามา ไก่โจร
อืม
หมอแค้นมาไทยแต่ไทยมือเดียวเดี๋ยวกินไก่นะมันเด้อ
เดี๋ยวเขาอะไร
บางอามอยู่นี่บ่ทันได้กินจักเทื่อ
ยังนะ
จะไปรักเป็ดมาสิอามอื่น
บ่ได้เราเซ็นเซ็นบ่ใหญ่บ่เนี่ยของเขาไหม
เส้นมันใหญ่เนาะหมออามนี่เนาะ
เออ ปลาให้เย็นใหญ่เห็น
มาบ้านเอใหญ่เฮ็ดคือเนาะ
มันมึงกินบ่
กินนะ
โคตรแซ่บอยู่เนาะ อันใส่ซ่าให้แซ่บเลย
กระดูกได้เนาะไก่
กินมา
หมกปอเลยดูกินดูกิน ตอนมันคั่วนะ
เกี่ยวเลยไอ้แก้วนี่
บอกว่าลืมกินตอนกู
แล้วทำไมลืมกินลืมกิน
ทำไมพวกนั่นแหละมันเนื้อผิวทัด จุเอวแกะเนาะ กินแล้วเออโอ้เรื่องของไผ่เลย
เอายังกระแบงกันกินซุ หน่อยกินหน่อย
กินหน่อยกินไรเอา
มีหน่อยกินอิ่มมีหลายกินเบิด
หน่อยไม่ได้สิกินอิ่มเหรอ
ว่าเฮ้ยใจแค่ไม่อิ่ม
สู้หิวข่าวมาจะสูซุปไปกินข้าวแรงมาเนี่ย
ไปกินแต่ว่าผม
ปาด
เขาแต่ว่าเขากินต้มไก่
อ๋อนี่ว่าได้กินแต่ว่า
งามกันนะอีกสิบนาทีมากบอกงามเลย
อืม
มีติดมีท้าย
นี่มันต่างกล้องจะปิดเลย
เขากินกินใหญ่
กูเห็นอยู่มันไปถ่ายมันไปเอาอยู่เตามันบ่ บ่นี่กูเห็นมันถ่ายมากกว่าอยู่เตาแต่แท้ดิไก่คือสิจับง่ายเว้ย <laughs> มันนอนอยู่ในเตาหรือเตาอันนั้น เตาเผาถ่านนะ
อาบใส่ไว้เองอาบเนาะ
ๆจะมาบังคับ
ไว้ยกเขาไว้เนี่ย
ตัวมันในอาร์ม เขาอยู่บนใต้เลย
เห็น ไอ้เจ๊เป็ดโต ไอ้เต่าเนาะ
คือบ่ฮุบมาจะหาโต
จับจากอกขามาก็ดีเนาะ
โอ้ยเอาจนว่าแม่ให้ส่งเงินเมื่อกรุงเทพเด้อ มาสรุปเอ้ยแม่บ่หักกันเอ้ยแม่แม่อยู่สุขสบายเด้อ
ไก่แถวนั้นก็บ่เอามาเนาะ
เนาะ อืม
แถว
เอา
เออเอามา
อืม ไปพี่น้อง
หมอ
คลิปนี้สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ
มันคือบัวนอน
ต้มไก่แซ่บ
โอ้ย
เอาตักให้มันเบิดสุ
ตั้งนี่แหละพอดีแซ่บ
มันอ่อนเนาะ เฮ็ดอันนั้นเด้คือสิคักอีหยังวะ
ก็
ไก่อบเฟืองนะ คักโตซ้ำนี่
ตอนกินดิ
จีกินจีกินเอ้าเฮาก็เฮ็ดหลายๆโต
บ่แซ่บอีกเนาะ
เฮียงกันจวดจวดจวด กินจิ๋วกิน กินติ๋ว
กูก็ถึงแม่นมันอยู่
โหทรงซาวขึ้นแล้วตาหน่อยกว่า
หมอนี่ก็อดหิวตายอยากมาแต่ค่ายทหาร
เอาเลยพี่น้องเด้อ
เอาบ่ซั่น
โอ้กำลังกินคำเดียว
บ่แม่พวกกะซิ
<laughs> ว่ากะซิกเออกูว่าอยู่ลืมไป
บ่ได้กินข้าวแลง
พี่น้องเอ้ยบ่าวสิงความจริงเพิ่นไปบวชเนาะ ลัก เอาผ้าคลุมออกก็ได้จอนว่าหินสงกรานต์เสย
อกหักแต่ก็เลยเข้าบวช
ตาย กันซุปผ้าอันนั้นเรื่องใส่นี่เออเขาเอิ้นครูบาแล้วนี่เออ กันใส่ผ้าเรื่องเขานี่มันครูบาแล้ว
สิบพันปีใหม่ยังวะ
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย